คนที่เกิดวันศุกร์มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่การงานของพวกคุณได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง การแขวนตัวเองเอาไว้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็แล้วแต่เราพยายามจะนิ่ง บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในจุดที่เราไม่สามารถจะทำอะไรได้คือถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าอาจจะเหนื่อยล้ามากจนเกินไปก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะถูกตัดสินจากอะไรบางอย่างที่คุณเองก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องหรือว่าลุกขึ้นมาพูดมาอธิบายอะไรได้เลยนะในช่วงนี้ ทีนี้พลังงานภาพรวมเป็นไพ่ Justice กับไพ่10ดาบก็อย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีการตัดสินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นและทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณเหนื่อยหมดแรงหมดพลังที่จะลุกขึ้นมาตอบโต้เป็นไพ่ The Hangman ที่บ่งบอกถึงการแขวนตัวเองเอาไว้ใครจะพูดอะไรจะทำอะไรจะคิดยังไงปล่อยเลย เราเลือกที่จะอยู่ของเราแบบนี้แหละแต่ว่าอยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความคิดของเราไว้ด้วยเนาะในช่วงนี้บางท่านในช่วงนี้ความคิดอาจจะเหมือนคนที่ดู ขวางหูขวางตาหรือว่าทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นเขามีการเพ่งเล็งตัวคุณในช่วงนี้ด้วยเนาะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่5ไม้เท้า ไพ่ใบนี้ในเรื่องของการเงินอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงินนะหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างยุ่งเหยิงนะมันยากลำบากแล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะเครียดเกิดขึ้นนะคะมีไพ่9ดาบเข้ามาดึกๆอาจจะลุกขึ้นมานั่งเครียดหาทางออกไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไขปัญหาหรือว่าจะจ่ายอะไรก่อนดีอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้มีไพ่เด็กถือดาบเข้ามามีความรู้สึกว่า น่าจะมีใครสักคนนึงเขาคอยสังเกตการคุณอยู่ อาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือบางทีเขาอาจจะสามารถช่วยเหลือคุณได้นะ แต่ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยอยากจะพึ่งพาเขาสักเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าอย่างที่ผมบอกนะคะว่าการพูดการจาของเขาหรือว่าท่าทีของเขาบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนเราคงจะพึ่งพาอะไรเขาไม่ค่อยได้อะไรแบบเนี้ย ในช่วงนี้เรามาระวังเกี่ยวกับการใช้เงินหรือว่าปัญหาการเงินที่จะเข้ามาและทำให้ มันค่อนข้างยุ่งเหยิงในช่วงนี้นะคะ ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The World บางท่านอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือไม่ในช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้ The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้ายนะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป หรือไม่บางความสัมพันธ์อาจจะลักษณะความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างอิ่มตัวสุขก็อิ่มตัวแล้วทุกข์ก็อิ่มตัวแล้วแล้วก็รู้สึกเหมือนอยากจะหมุนวนอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองไม่อยากจะวุ่นวายกับใครมาพร้อมกับไพ่1ไม้เท้าแล้วก็ไพ่7เหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ มีไพ่1ไม้เท้าเข้ามาพร้อมๆกับไพ่7เหรียญเหมือนมีความรู้สึกว่า หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังค่อนข้างเปราะบาง คาดหวังว่ามันจะเติบโต แต่ว่ารอแล้วรอเล่าความสัมพันธ์มันก็ไม่ไปไหนสักทีนะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเบื่อแล้วก็เซ็ง หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจ เหมือนลงทุนไปแล้วยังไม่ได้อะไรกลับมา บางท่านที่เคยพยายามทำนู่นทำนี่อดทนรอคอยความสัมพันธ์มันมีการเจริญเติบโต ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าในตอนนี้มันค่อนข้างอิ่มตัวแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ได้ เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ของเขาสถานการณ์ของเราความรู้สึกของเขาหรือว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถไปตามตอบกันได้ใน YouTube ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ